มันเป็นแบตเตอรี่รุ่นแรก นะครับ เทคโนโลยีแรกของโลกที่แบตเตอรี่เนี่ยมีขนาดเล็กแค่นี้ แต่สามารถ boost แรงดันได้ถึง 400 กว่าโวลต์ บางทีเนี่ยติดอินเวอร์เตอร์แรงดันสูง ไฟมันเหลือแค่ 5K 10K เอง แต่ 5K 10K ถ้าคุณใช้แบตเตอรี่แบรนด์อื่น คุณมีแรงดันได้ไม่ถึง 400 โวลต์ ยังไงก็ไม่มี
อืม
จะมีแรงดันที่สูงสุดอยู่แค่ 102 โวลต์ 100 กว่าโวลต์เอง
อืมแล้ว
นึกออกไหม
อืม
ครับ แต่ผมต้องการแรงดันเนี่ยที่มันสูงถึง 400 เพื่อมันให้ขับอินเวอร์เตอร์เนี่ยเอามาได้สุดเนี่ย มันขับไม่ได้ นี่
แล้วนอกจากที่ DC Boost แล้วมันยังเป็น Auto ID อีก ขึ้นไปอีก
คือคำว่าที่มันเป็น Auto ID ได้เพราะว่าด้วยโมดูลเดียวมันสามารถทำมันได้ถึง 400 กว่าแล้วไง
อืมไปตั้ง parallel ได้
มี 2 ปุ๊บ มันสามารถที่จะ reset ได้แล้วไง แต่ถ้าอย่าง Auto ID ใน cluster เนี่ย คุณต้องมีแบตเตอรี่ทั้งตั้งอ่ะหนึ่งก่อน
อืม
แล้วก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งถูกไหมต้องมีตั้งที่
อืม
2 ก่อน
อืม
ซึ่งจะโอเคคราวนี้ตั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะ 30K 60K ไปเลย ถ้ามีตั้งเดียว ก็โยนเขาเรียกว่าโยน host ไม่ได้อยู่ดี
อืม
คุณก็ต้องมีอย่างน้อย 2 ตั้งปะ
อืม
ถูกไหม